せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
กลับมาอยู่กับเกม Garena Free Fire อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมได้มาอยู่ในโหมดทีมครับ ใช่ อยู่ในโหมดทีม นั่นแหละครับทีมผม <laughs> นี่แหละครับทีมผมทุกคนเลย วันนี้ผมอยู่ในโหมดทีม ซึ่งถ้าคุณสังเกตก็คือ เฮ้ยมันดูโอไม่ใช่หรอ จริงๆก็คือผมได้ไปยิงคนล้มแล้วเขาย่อให้ก่อนยิงล้มไง ผมก็เลยปล่อยเขา เฮ้ย เราขอเพื่อน เอื้อ ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้อะ ซึ่งก็เลยได้ทีมมา ซึ่งตอนนี้โทเค็นที่ผมเก็บก็คือใกล้ครบแล้ว ตอนนี้ผมขาดสีเหลืองอยู่ 3 ชิ้นนั่นเอง ซึ่งไม่รู้ว่าจะหายังไงนะ เกือบสุ่มหลายรอบแล้ว ไม่ได้สีเหลืองสักทีเลยอ่ะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่ารอบนี้ผมต้องได้แน่ๆ ตอนนี้ผมยังไม่มีโทเค็นสักอันเลย ก็เสียเวลาไปเยอะ แต่ซื้อของเลยดีกว่า เฮ้ย นั่นมันรถฉันเพื่อน นั่นมันรถฉัน ใจเย็น ใจเย็น นั่นทีมเรา นั่นทีมเรา อย่ายิงนะเพื่อน อย่า เออ สุดยอด ผมได้สุ่มคน อย่ายิง เฮ้ย หยุดยิง หยุด เออ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย หยุดยิง stop เฮ้ย หยุด นายยิงเขาทำไม นั่นแหละ ยิงมันเลย <laughs> ฉันไม่ได้ทำ ใครฆ่าประเสริฐฉันไม่รู้ ตายยกทีมเลย <laughs> กดไลค์เป็นกำลังใจครับ โอ้ เราไปเล่นกันดีๆดีกว่า ไปกันดีกว่า นายยิงเขาทำไม นั่นเพื่อนเรา นั่นเพื่อนเรา <laughs> ดูสิเขาจะพิมพ์ตอบหรือเปล่าครับทุกคน เขามาแล้ว ไอ้เขาทำไม นั่นเพื่อนเรา เราตายทั้งทีมเลยเห็นไหม เขาจะเต้นต่อไปครับ เงียบกริบ โอเคเราไปเลยดีกว่า วันนี้เราก็จะไปในโหมดอะไรเดีย โหมดเดิมแต่เปลี่ยนเพิ่มเติมเป็นแมปใหม่แล้วกันครับ ไปในโหมดทีมแล้วก็ตั้งเอาจับคู่แมทอัตโนมัติออกแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ยแท่งไฟนี่มันแบบ หมุนเหมือนกันเป๊ะ นึกถึงแบบเวลาที่เขาจะถ่ายแบบเป็นโปรไฟล์สวยๆอะมันแท่งแบบนี้เลยมันก็จะแบบวุ้ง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 
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อยู่แบบ เกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะ โอเคทางขึ้นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นี่เอง ผมทำแบบนี้ประจำไม่รู้ทำไม ที่ผมโดดไปก็คือเมื่อวานโดดจีแล้วใช่ไหมวันนี้ คาตูเลสติว่าแล้วกันครับใช่ไหมผมออกสะกดถูกไหมคาตูหรือลัสหรือลิสหรือ ละละ ติวะวา อาราม โอ้โหนี่คนตายไปเยอะเหมือนกันนะ โอเคไปเลยดีกว่าเอ๊ยยังไม่ไป โอ้โซนฟ้าอยู่ตรงบิมาสกิเหรอ Let's go เราจะต้องคิดว่า รอบนี้ผมน่าจะโทเค็นครบซึ่งผมก็ได้มี skin กระเป๋าใหม่แล้วนะ ซึ่งมันได้จากการสุ่มตู้ของกิจกรรมครบรอบ4ปี Free Fire นั่นเอง ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าถ้าเราสะสมจิ๊กซอว์ครบเนี่ยเราก็จะได้ชุดและได้ถึง1ทำสำเร็จ1ได้ถึง2สุดท้ายไม่ใช่คือมันบังเอิญสุ่มได้ครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็ขาดโทเค็นแค่3ผมได้สีอื่นมาเยอะมากเลยใครอยากได้รับโทเค็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเหลืองก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวแจกให้ <laughs> ก็ใจดีแจกโทเค็นเผื่อใครไม่ครบนะจะไม่สีเหลืองนะย้ำ สีอื่นผมมีหมดแล้ว ซึ่งไม่รู้จะเอาทำไมครบ พอใช้ครบแล้ว แล้วเหมือนเดิมเราก็จะไม่ตัดเราจะเล่นให้แบบได้รู้เวลาของเกมจริงๆว่ามันเป็นยังไง ลูกซองยาวมาดีกว่า แล้วทุกครั้งครับเราต้องเคลียร์กระเป๋าให้โล่งโจ้งที่สุด เพื่อในการเดินและเบาหวิวตะหลิวปิวปิ <laughs> อะไรเบาหวิว โอเคเอา SKS มา เก็บกระสุนมานิดหน่อย เกาะหนึ่ง ไม่เจอคนเลยเนี่ย ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือการหาโทเค็นอะไรสักอย่างผมไม่เคยอ่านชื่อมันเลย <laughs> โทเค็นครบรอบ4ปี Free Fire แล้วกันผมเรียกแบบนี้แล้วกัน ไม่ได้อ่านชื่ออะแต่รู้ว่าโทเค็นมันสวยแค่นั้นแหละ <laughs> จริงๆก็ลืมแหละมึงตรง ใช่ลืม ลูกซองควงแต่เราไม่เล่น เก็บโทเค็นแลกของ ไม่มีโทเค็นสักโทเค็นหรือไงเนี่ย โอ้ ทำไมมันแห้งแรงขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้มันไม่มีสักอันเลยทุกคน เนี่ยลงโจงไม่มีครับในกระเป๋า เราก็จะทำการเดินต่อไป หาโทเค็น ว่าในเมืองนี้ไม่มีแน่เลย เดี๋ยวเราต้องใช้เครื่องดีดตัวดีดไปที่อื่นแน่ เพื่อหาโทเค็นณเมืองต่อไป ไม่ก็ขับรถไป มีรถไหมเอ่ย โอ้โห มีรถล่องหนด้วยแหละ <laughs> เดี๋ยวเราไปหารถตรงด้านหน้าขับไปแล้วกันนะ บางทีใช้เครื่องดีดตัวมันก็แบบ มันพอมันดีดบินไปเร็วปุ๊บ แล้วเราจะดีดไปต่อไหน คือต้องแบบเอาเครื่องดีดดีดเป็นช่วงๆ ขับรถมันแบบ อะไร ชอบคิดคำอะไรไม่รู้ โอเค เรามาซื้อของก่อนดีกว่า โอเค เก็บยังเก็บไม่ได้เลย ซื้อกระเป๋า3เลยดีกว่า เกาะ3มา หมวก3มา เอากดผิด ซื้อของไม่ได้ โอ้ no แล้วไปเผลอกดวง skill ทำไม ไม่เป็นไรครับ cooldown มันไม่นานมากเท่าไหร่ โอเค เกาะ3นี่คือสวยมากเลยนะ มันแบบวิ่งวับ โอ้ยดูพอดีกับ skin ปืนลูกซองอันมังกรนี่เลย สีม่วงคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน โอเค โทเค็นไม่มีครับ นี่พอผมจะได้ชุดผู้ชายของอันใหม่แล้วนี่ไม่ได้โทเค็นเลยเหรอ ขอหน่อยสิ ฉันจะได้อยู่แล้ว นายเพื่อนคนนั้นที่ยิงศัตรูเพื่อนเรา มันได้ไปแล้ว เรายังไม่ได้ เราดวงไม่ดี หาโทเค็นไม่เจอ หรือมันไม่มีไม่ หรือมันไม่ละเมอ หรือมันไม่เจอเอง พูดมั่วหมดแล้วเนี่ย ไม่เจอเลยครับ โทเค็น มองทุกซอกทุกมุม สารภูมิปัญหา ไม่มีเลยอะ กะว่าคลิปนี้กะแบบเป็นคลิปที่แบบ เฮ้ย เราได้ชุดผู้ชายแล้วนะ แล้วก็ต่อคลิปหน้าแบบ เราจะเอาลงมาเล่น แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ครับ แต่จริงๆไม่รู้ว่าจะรีบไปทำไม เหลือเวลาตั้ง10 กว่า 15 กว่าวันเกือบครึ่งเดือนเนี่ย ไม่รู้ว่ารีบทำไม แต่ก็คือได้ก่อน แบบเท่ก่อน ได้ก่อนเท่ก่อน ไม่เจอเลยครับ แต่เจอเห็ด เห็ดมัตสึทาเกะ ผมอยากรู้แหละ ว่าเห็ดนี่มันคือเห็ดอะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์ มันคือเห็ดแบบ ชื่อเห็ดว่าอะไร เพื่อแบบเห็ดอันนี้ Free Fire เขาแบบ มีไอเดียจากเห็ดอันนี้นะ ไปพุ่งปรูดปรีดปราดปูด ปูดปิดปัดปูดปูดปูดปัดปิด เฮ้ย นั่นไง ขอให้สัก2นะ 1ไม่เป็นไรครับ ได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้ครับทุกคน ตอน โอ้ย นั่นมีคนชุบชีวิตกันงั้นเหรอ หรือว่ามันบั๊ก เราลองไปดูกันดีกว่า สเก็ตบอร์ด อย่าช้าสิ เดี๋ยวรอให้มันได้มุมครับ แล้วเราก็จะพุ่ง พุ่งปรี๊ด โอ้โห ไม่ได้มุมไหม ดูซิว่ามีคนชุบอยู่หรือเปล่า มีคนชุบอยู่ แหม มันรู้ มันชุบเสร็จแล้ว มองขึ้นบนครับ มองบนฟ้าไว้ โอ้โห มองไม่เห็นเลย มันต้นไม้บัง ผมวิ่งจู๊ก่อนเนี่ย โอ้โห คนยิงกันใหญ่เลย ผมไม่โดนยิงเลย แต่น่ามีคนครับ มองบนฟ้าไว้ เผื่อคนที่ชุบชีวิตเขาจะโดดมาแถวนี้ แต่ไม่เจอเลยสักคน เราไปกันดีกว่า เรามาฟรีครับ <laughs> ถ้าเรายังอยู่ต่ออาย อ้าว โชคช่วย แต่น่าเจอคนด้วย เราตามไปฆ่าเขากันดีกว่า หรือจะโดนเขาฆ่า โทเค็นเรามีเท่าไหร่แล้วเอ่ย 3 โอเค เมื่อกี้ได้มา2ไอคนชุดแดง พอหนุ่มแดงแดง ไปไหนแล้วเอ่ย วิ่งไปไหนแล้วอะ น่าไปตรงนู้นแล้วมั้ง เห็นไรครับ เราจะดูไอคนที่อยู่ตรงด้านหน้านั้นก่อน เห็นมันไหม ไม่เห็นเลย ภาพมันน่าจะไม่โหลด ให้เราไปกันดีกว่า <laughs> วงบีบแล้วเราไม่ได้อยู่ในวงครับ พอหนุ่มชุดแดงแดงเขาไปไหนแล้ว น่าอยู่แถวนี้นะ จ๊ะเอ๋ ไม่มีครับ น่าจะไปแล้วล่ะ วิ่งยาวเลยอะ วิ่งโลด วิ่งโพดผ่านโผน วิ่งตะโลดป่านแดน วิ่งตะแลนบ้านนู้น เฮ้ย ด้านหน้ามีคนโดดล้มลงมา หวัดดีจ้า สงสัยเพื่อนชุบแล้วไม่บอก แล้วกำลังแบบไปทำอะไรอยู่ <laughs> นั่นเรารอเขาแบบนี้ดีกว่า เผื่อเขาจะขยับตัวครับ <laughs> โดดร่มเพราะว่ามันปล่อยมือได้ไง มันก็รู้เลยว่าไม่อยู่ ขยับตัวยังเอ่ย เพื่อนมาไหมจ๊ะ เปิดเสียงเกมหน่อยจะได้ยิน ไม่มีเสียงรถ มันอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ มันเห็น ตายแล้วครับ แม่สาวน้อยคนนี้ โอเคเรารีบวิ่งขึ้นก่อนครับ แต่20คนสุดท้ายครับ โอ้ no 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 โอ้พ่อหนุ่ม ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ แล้วตรงนั้นใครน่ะ โอ้ยยิงแรงแจ๊ดแต๊ดแป๊ดแป๊ดทั้งนั้นเลย มันสู้กันนอกวงเหรอ ถามจริง บนนั้นผมต้องขึ้นไปบนนั้นครับ โอ้ no ระเบิด <laughs> ระเบิดมันย้อยมาหาตัวเอง ดูสิว่าโปรเคนสามอันเราจะสามารถ สุ่มได้หรือเปล่า มาดูกันดีกว่า มาครับ ไปตรง4ปีครับ แล้วก็มาตรงที่สุ่ม สีฟ้า เราต้องการสีเหลืองนี่ไม่ใช่สีฟ้า สีเหลือง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว นี่ผมขาดสีเหลือง3อัน แล้วอันนี้ก็ ไม่ต้องการสีเหลือง เดี๋ยวเราไปต่ออีกสักรอบแล้วกัน ไป โหมดทีมครับ แล้วก็ไปคนเดียว แล้วก็เริ่มกันไปเลย ไม่รู้ทำไมผมต้องไปเล่นโซโล่ในโหมดทีมด้วย ก็ผมก็พูดไปรอบที่แล้วแล้วเนี่ย ตั้งแต่คลิปที่แล้วว่า มันน่าจะเจอโทเค็นง่าย ซึ่งถ้าเล่นทีมเราก็อาจจะปวดหัวนิดหน่อย <laughs> ทำไมมันหาห้องไม่เจอเลยเนี่ย ฮันแน่ มีคนมาแจกของตรงนี้แล้วเราได้1เพชรครับทุกคนเลย ส่วนเราน่ะเหรอ เราแจกบ่อยไปแล้วเราไม่แจกแล้วเหรอ ด้านหน้ามีคนแจกของแล้วเราต้องไปรับมัน ยังไง ได้เพชรมาอีกหนึ่งสุดยอดไปเลย และสิ่งหนึ่งที่ผมงงมากคือมันแจกตรงนู้นได้ด้วย ตรงนู้นได้ไหม ไกลไป มันแจกตรงที่มันเดินไม่ได้ คนที่เอาได้มีแค่โปรนั้นครับที่จะเอาได้ มาอยู่กับเกมต่อไป เอ้ามีคนจองเรามาด้วยเหรอ อ้าว โอเค นี่คือ ทางเดินเครื่องบินครับ นั้นเราจะโดดที่พีอีกครั้ง Let's go ไม่รู้ทำไมพีผมต้องโดดตรงเนี้ย เป็นที่ประจำครับ ใครอยากเจอผมเวลาเล่น Free Fire ก็ลองโดดตรงนี้ดูเผื่อว่าฟุกมาเจอ แต่ไม่รู้ว่าผมจะยิงหรือเปล่า หรือว่าผมจะโดนยิงกันเองตาย <laughs> ท้องฟ้ายังสวยงาม เอ๊ะทำไมมันไม่มีพระอาทิตย์ หรือว่าเรามองไม่เห็น <laughs> เรามองไม่เห็น โอเค เฮ้ย นั่นไง โอ้โห รอบนี้ดีครับ เจอเลย2ครับ แต่ไม่รู้ว่า2อันนี้จะสุ่มได้สีเหลืองสักอันหรือเปล่า <laughs> ขาดแค่3อัน เล่นมาหลายรอบแล้วนะ โอเค let's go เราขึ้นกันไปบนพีคกันเลยดีกว่า หลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้ว แค่3หลังอะนะ <laughs> เรามีเกาะหมวกพร้อมแล้ว เย้ เย้โอ้โห ไม่ตาย เย้ ตายซะโอหัง แน่จริงก็เข้ามา เดี๋ยวเราเรียงบทผิดหมดละ ฟาดมัน ฟาดมัน ฟาดโดช ไม่มีปืนสักกระบอก มีแค่ปืนพก แต่น่ามีคน นี่แน่ เอาไงดีฐาน อ้าวเขาย่อให้ เราย่อกลับยังไง ได้เพื่อนเฉยเลยเว้ย เฮ้ยพี่น้องครับ เราแจก กระสุนฟรี <laughs> ดูท่าเขามาด้วยกันครับทุกคนเลย แล้วเขาก็ย่อกับเรา เราก็ย่อกับเขา แล้วเราก็ ผูกพันธมิตร เย้ อะไรของเขาครับ คลิปนี้ไม่ได้มาเก็บโทเค็นแล้วล่ะ เล่นอย่างเดียวละ ไม่ได้เก็บโทเค็นแต่มาเล่นอย่างเดียว เรามาอัพก่อนดีกว่าครับทุกคน เฮ้ยดีเหมือนกันครับไม่ต้องสู้ เราจะได้สบาย อัพเกาะไปเลยดีกว่า ขี้เกียจแบบ <laughs> หาหมวกหาเกาะแล้ว เรียบร้อยครับ หมวกเราเลเวล2เอาด้านหน้ามีการยิงกัน ไม่รู้ว่ายิงกันเพราะอะไร เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายงั้นเหรอ อ้าวดูท่าเขาน่าจะเรียกเราแล้วครับ เอ้ยไปกันเถอะ จังหวะนี้ด้านหน้าเพื่อนเขาวิ่งไปตรงนู้นเหรอ อ้าวมันไม่ได้อยู่ทางนี้งั้นเหรอ อ้าวมีคนกำลังชุบชีวิตด้านหน้า เราต้องรีบไปแล้ว ไปหักห้ามมัน หยุดกับการกระทำของเจ้าซะ เพราะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เราจะไปหยุดนาย ไม่ให้ชุบชีวิต การไปฝืนกฎธรรมชาติให้คนตายฟื้นคืนกลับมามันจะผิด ต่อธรรมชาติในไงเราเห็นมันแล้ว ยิงพื้นทำไมเนี่ย เพื่อนข้ามได้ใช่ไหม บอกฉันที ยิงมันอ้าว สุดยอดพี่น้องชาวไทย ตกใจนึกว่าเขาจะย่อซะแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เห็นแบบเนี้ย <laughs> นึกว่าจะย่อ โอชิ มาซิมาซิ นี่เพื่อนรอให้เพื่อนเขาไม่ชุบ ผมก็มาจัดการไว้นี่ก่อน เราจะช่วยเธอยังไงอ่ะเปิดวงฮิวเหรอ <laughs> เนี่ยปัญหาครับว่าเราจะชุบเขายังไงถ้าเราไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมสุดยอดนาย เรากำลังรออยู่เลยฮีโร่ของเรา เนี่ยครับวันนี้เรามาเล่นทีมอีกแล้วผมเชื่อว่าทีมทีมนี้ต้องเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ โอเคเรามาฟาร์มของกันต่อ สงสัยเขาขอบคุณผมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆอ้าวย่อ <laughs> บางทีผมชอบเหมือนกันนะเจอคนสายย่อเนี่ยอ้าวย่อเอา MP40 มาดีกว่า มีเลดโซนครับตื้อดือตื้อดือ ด้านหน้ามีกองคนตายเราไม่ไปดีกว่าการที่เราไปชันสูตรศพทำให้เรา อาจจะติดพันได้เราอาจจะติดเชื้อโรคจากศพได้นะ ฉะนั้นทางที่ดีเราไม่ควรไปยุ่งกับศพมากเลยปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่เขามาเก็บศพดีกว่านะ แล้วเพื่อนเราไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เราหลงทางกับเพื่อนเหรอ ไม่เพื่อนเอ้ย ทีมเราหาย โธ่ เมื่อกี้เห็นวิ่งย่อเราอยู่เลย เดี๋ยวเราคงต้องเจอเขาอีกแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้น เราต้องเจอกันอีกแน่ ไม่ต้องห่วงเพื่อนน้อย เพื่อนเนอะ ไม่รู้จะเรียกว่าเพื่อนเอ้ยหรือเพื่อนน้อยดี อ้าวมีการยิงกันอีกแล้วเราต้องไปดูว่าใครและนั่นมันใครน่ะใช่เพื่อนในทีมเราหรือเปล่าเดี๋ยววิ่งไปดูก่อนครับยังไม่กล้ายิง เอ้ยไม่ใช่โอ้ยโอ้ใช่ <laughs> ตกใจ สุพวกนายมาแค่2คนแล้วทีมของพวกนายล่ะนี่ฉันกดทีมนะไม่ใช่กดดูโอ แล้วพวกนายทีมพวกนายอยู่ไหน อย่าบอกว่าตายกันหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษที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  เราจะไม่ไปจากไหนกันเลยเหรอ ไปได้แล้ว จังหวะนี้เราทำการวิ่งลงล่าง เพื่อจะไปหาโทเค็นซึ่งพวกเขาก็วิ่งลงไปเหมือนกัน ซึ่งผลที่ปรากฏก็คือ วงมันบีบแล้วเราวิ่งไปตรงนู้นทำไม สุดยอดเพื่อน นายกล้ายิงถังระเบิด ผมลืมอัพเกาะด้านบนเลย ผมอยากหารถนะตอนนี้ อ้าวจอมี่โทเค็น เดี๋ยวผมไปแลกของดีกว่าไปซื้อของจับจ่ายใช้สอย โอเคตอนนี้เรามีกระเป๋า2ดูของสิไม่มีของในที่ จำเป็นก็ทิ้งไปถ้าจำเป็นก็ไม่ต้องทิ้ง แค่นั้นเอ้ยวันน่ามีเสียงปืน หรือเราร้อนเอง เราน่าจะร้อน แต่ถ้าสลอนมันก็ไม่ดีแล้วอะไรคือสลอน เล่นเองตบเอง ว่าเพื่อนเขาจะไม่ตายเอ้ยมันยิงอะไรกันใหญ่อะ ถ้าน่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีแล้วพี่น้องครับเราต้องไปดูเราต้องไปช่วยเพื่อนเรา มันอยู่ไหน ดูอยู่บนบ้านเหรอ โอ้อุ้ยโทษที ฉันเจอศัตรูแล้ว ยิงมันมันอยู่นอกวง โอ้มันยังไม่ตายที เมื่อกี้มีคนขับมอไซค์มันน่าจะขับเข้าวงไปแล้ว โอเคเราเข้าวงกันเถอะเพื่อน สุดยอดจริงๆทีมเรานี่ทีมเวิร์คของแท้เราต้องเป็นที่หนึ่งได้ให้ได้แน่ๆได้ต้องเป็นที่หนึ่งได้แน่ๆต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย มาสิมาละวะ อย่ากลัวสิ เพื่อนอ้าวแล้วเพื่อนไอ้เพื่อนดำดำอ๋ออยู่นู่นเพื่อนดำดำ เพื่อนวิ่งจะไปเก็บของเหรอ โอ้ใจในได้มากเพื่อนเดี๋ยวฉันไปด้วยขอกินเห็ดมัตสึทาเกะ เห็ดเก๊ะเกะก่อน ศัตรูที่ดู3คนตรงนี้คงงงมันเป็นทีมเดียวกันเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมขอดูของสิไหนเพื่อนเขาก็มาแล้วระวังตายนะเพื่อน โอเค ผมเปลี่ยนปืนดีกว่า เอา AUG มาครับ อย่าชนฉันโอเคไปไปไป let's go ไอ้ผมยาน้อยอยู่เลยผมยังไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยนะ เพิ่ <laughs> งรู้ตัว มัวแต่เล่นไงมัวแต่เล่น มาแล้วจ้า ชัวร์เลยมีแค่2คน โอ้ขอบคุณสำหรับกระสุน เราวิ่งกันไปเถอะ let's go เพื่อนทีมโอ้โห อย่าชนฉันก็พอ วันนี้ไม่ได้มาเก็บโทเค็นอีกแล้วครับทุกคนเอ้ย เรามาเล่นทีม ในทีมคนอื่น ครับไต่เขาละเราไปกับผู้หญิงคนนี้ดีกว่าด้านหน้ามีศัตรูเหรอ สุดยอดนั่นน่าจะชื่อของเพื่อนคนนั้นนะ ไปเถอะ ฮั่นแน่ไม่มีคนครับทุกคน เอาเพื่อนหายพ่ายเหือนอ๋ออยู่นู่น ไอ้ดำเราอยู่กับไอ้ดำอะดำดำเป็ดดำเป็ดแปะ <laughs> ไปไปไปมาแล้วมาแล้ว เพื่อนผู้หญิงคนนั้นเขาไปไหนแล้ว เขาหน้าวิ่งด้านหน้าแล้ว วิ่งเร็วจนตานี่แทบไม่ทันเพราะเขาเหมือนกับ The Flash โทเค็นผมมีแค่2อัน <laughs> โอ้โหมันเพิ่งใช้3อัน เพื่อวิ่งไปนู่นแล้วครับแต่ว่านี้เริ่มเข้าใกล้วงเรื่อยๆเดี๋ยวผมต้องไปซื้อหมวกซื้อเกราะ ไม่ใช่ซื้อหมวกซื้อกระเป๋า เดี๋ยว เปลี่ยนของเลยก่อน เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนแล้วกันครับทุกคน โทเค็นเรามีซื้อของมีอยู่11เคพอครับ เพื่อนเราวิ่งไปไหนแล้วอยู่ด้านหลังเนาะโอเคคงตามทันแหละ ไม่เอาเพื่อนเขาอาจจะตามเรามา โอเคนี่ครับ ซื้อหมวกซื้อกระเป๋า ไอวอลเรามีพอไหมมีสัก ซื้อเพิ่ม โอเคมานี่ครับมี9อันโอ้โหเหลือเฟือเลย ทีนี้เราก็ต้องการกระสุน SMG ซื้อได้ไหม <laughs> โทเค็นหมดแล้วฮะ ของฉันฟูลออร่ามากแล้วเพื่อน นายจะซื้อของไหมล่ะ เก็บของเราเนี่ยนะ อ๋อไม่ใช่ รีบมานะเราไปตามผู้หญิงคนนั้นไปก่อน เฮ้ยมีการสู้กันแล้ว อยู่ในบ้านนั่นเหรอ ได้เลยจัดให้พี่น้อง แล้วด้านหน้าก็มีกลุ่มคน เราเก็บยาก่อนครับ ยาไม่ค่อยมี ยามีแค่3ยาสูบรอบนี้ก็ ขาดแคลน สแบนสบายตามเพื่อนไปอยู่หลังเพื่อนดีกว่าครับ โอ้ยสุดยอดเพื่อนเราจะยิงดูให้ยิงเล่นให้ด้านบน แล้วว่าเรารีบเข้าวงกันดีกว่าเพื่อนถึงงั้นเราตายได้ยังไม่มีใครล้มใช่ไหมยังมีใครตาย โอ้ no มีคนบนป้อมงั้นเหรอ งานเข้าแล้วครับทุกคนเอ้ยเห็ดเราหมดแล้ว เห็ดที่อุตส่าห์กินเอานั่นเพื่อนเราแล้วยิงเราทำไมล่ะเฮ้ยโอ้ no ก็อย่าบอกว่าผู้หญิงเขาตายอ่ะ เพื่อนผู้หญิง คุณผู้หญิงครับไม่รู้เลยเราไปก่อนแล้ว เล่นทีมันดูเดือดแบบนี้นี่เองมาเร็วเพื่อน เพื่อนมันอยู่นู่นปะเอ้ยเพื่อนผู้หญิงล้มนี่นะอยู่นู่นเรียบร้อยครับทุกคนเอ้ย งานเข้าแล้วเพื่อนผู้หญิงตาย เอ้ยเราห้ามตายถ้าเราตาย โอ้ เราตายแล้วเฮ้ย ผมเชื่อเพื่อนอีกคนเขายังอยู่ครับเขายังไม่ตาย เขาอยู่ไหนแล้วอะเขา ศพนั้นใช่ไหม ไม่ทีมเราไม่ยั่งยืนนะซะแล้วโอเคคลิปนี้คงจบเท่านี้แหละบ๊ายบายครับผมเช้า สรุปก็คือ ยังไม่ได้สีเหลืองครบเลยอะ หน้าคน นี่แน่ เอาไง
เอาไงดีทหาร อ้าวเขาย่อให้เราย่อกลับยังไง
เออได้เพื่อนเฉยเลย
เว้ยเฮ้ยน้องครับ
เราแจก
กระสุนฟรี
ดูท่ามาด้วยกันครับทุกคนเลย แล้วเขาก็ย่อให้กับเราเราก็ย่อให้เขาแล้วเราก็
<laughs>
อ่าฮะคุณคนคิดว่าคงจบคลิปนี้ไปแล้วสินะ แต่คำตอบคือยังไม่จบทุกคนผมได้ไปย้อนคลิปดู แล้วผมก็ได้ไปเจอคลิปชื่อเขาครับ นี่คือคุณผู้หญิงครับทุกคน และนี่คือชื่อของคุณผู้ชาย ตอนแรกผมมองไม่ทันเลยว่าเขาตายแล้ว <laughs> ผมต้องตายแล้ว นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไป add ดูผมว่าผม add ชื่อคุณผู้ชายคนดำดำดำไม่ได้แน่เลยอะเพราะชื่อเขาแบบมันเป็นสามเหลี่ยมผมไม่รู้จะพิมพ์ไง แต่ชื่อคุณผู้หญิงผมน่าจะ add ได้ครับเดี๋ยวผมลองไป add ดูนะแล้วก็ต้องรอเขาออกจากเกมถ้าเขา โอเคเราก็จุด ค้นหา เฮ้ยออนไลน์อยู่ด้วยใช่หรือเปล่าใช่ครับผมนี่คือคุณผู้หญิงนั่นเอง เรา add ไปที่เรียบร้อย รู้สึกว่าเขาจะรับ add แล้วหรือเปล่า ตื่นเต้นมาก ผมคิดว่าเขายังไม่ add เลย ไม่รับ add เลย แต่ผมเชื่อว่าเขาออนไลน์อยู่เขาไม่น่าอยู่ในเกมเนาะใช่ปะ แต่ที่รู้คือเขายังไม่รับ add ครับ คิดว่าผมควรรอจนเขารับ add ดีไหม